สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ เราถึงทะเลแล้วครับ
เราอยู่ที่พักกันแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ที่พักคือ
U Hua Hin
และตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าห้องแล้วใช่ไหม่
ใช
เอาพอพาเพื่อนๆไปดูห้องกันหน่อย แตะบัตรก่อน แตะบัตรก่อน ดึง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 โอ้ นี่เหรอห้องที่เราจะนอน
ใช่
มีอะไรนะครับ
เล
มีเลด้วยแต่เสียตังค์ด้วยนะ <laughs> ห้องใหญ่มากเลยดูสิ
มีอ่างด้วย
ไหน มีอ่างอาบน้ำด้วย เอาพอถอดรองเท้าก่อนลูก
โอเคลืม
เข้ามาก็จะเห็นเตียงเราจองเป็นแบบ king size ไว้เตียงเดี่ยวขนาดใหญ่ เฮ้ย โอ้โห ตกเตียงนี้จะฮามากเลย <laughs> ก็จะมีเตียงขนาดใหญ่ใช่ไหม แล้วก็มีอะไรตรงนู้นเป็นอะไรพอ
ไหนอะโซฟาเรา
ไปดูที่โซฟานั่งสบายไหมดูสิเฮ้ย โอ้มีโต๊ะขนาดใหญ่เอ้ย นี่ท่าประจำนี่
มีระเบียง
แล้วก็มีระเบียงมีผ้าม่าน2ชั้นเอาไว้กันแสง อะไรอย่างนี้แล้วก็
ตุ้งตุ้ง
แล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งก็ทีวี
โทรศัพท์
โทรศัพท์อ๋อโทรศัพท์ แล้วทำอะไรอ่ะเจ้าทำอะไร
โทรศัพท์
ไปวางเลยเราอ่ะ <laughs> แล้วก็
มาดูหน้าหนู
ข้างทีวีก็มีมินิบาร์เขาบอกว่ากาแฟ ชา อะไรพวกนี้กินได้หมดเลยมีให้น้ำ2ขวด มีเครื่องกาแฟแคปซูล แต่พวกขนมเนี่ยเสียเงิน เป็นมินิบาร์ใช่ใช่กาแฟกินได้หมดเลย
กาแฟได้
มีให้2แคปซูลแล้วก็ ในตู้เย็น
อุ้ย
เขาบอกว่า soft drink พวกโค้กสไปซ์ ชา อะไรพวกนี้กินได้หมดเลยได้3ชิ้นเพราะว่าเรามากัน3คน แล้วก็ นมกล่องเนี้ยเขาให้ฟรี
นมไหนอะ
นมนี่ไง
อ๋อ
เขาให้กินฟรีเลยนะ
ช็อกโกแลตให้กินฟรีไหมอะ
ไม่เสียเงิน เสียเงิน <laughs> ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย ถัดมาก็จะเป็นโซนอ่างล้างหน้าที่นี่อ่างล้างหน้ามาอยู่ข้างนอกก็จะแปลกๆเป็นดีไซน์เขาอะเนาะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไหนลูก
เนี่ย
เครื่องชงกาแฟ อัตโนมัติ แล้วเขาก็จะมี cotton bud ให้มี cotton pad ให้ sanitary bag shower cap ให้2อัน แล้วก็
ผ้ากันหนาวด้วย
ผ้ากันหนาวผ้าอะไร
ผ้าตุย
ผ้าตุย โอ้ มั่วไปหมดผ้าเช็ดหน้าอันนี้ ผ้าเช็ดมือ แล้วก็มีไฟฉายมีถุงผ้าให้ แล้วก็มีเสื้อคลุมอาบน้ำ2ตัว อันนี้อะไรเอ่ยไดร์เป่าผม ไดร์เป่าผม
เย็นมากเลย
แล้วก็ในตู้ ชั้นแรกก็จะมีเซฟให้ ชั้น2ไม่มีอะไร แล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นห้องน้ำ นี่ห้องน้ำเมื่อตะกี้นี้น้องพอชี้ให้ดูอ่างอาบน้ำแล้วเราเข้ามาดูข้างใน เฮ้ย
ปิดเปิดได้
อ๋อปิดได้ด้วย เท่ นี่ไงต้องปิดบานด้านในลูกแล้วมันจะเกี่ยวบานอื่นปิดไปด้วยนี่อย่างนี้ นี่อย่างนี้ นี่อ่างอาบน้ำขนาดใหญ่ลงได้2คนนะเนี่ยมี2ฝั่งด้วย เท่มาก แล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็เป็น shower เป็นแบบ โอ้ ไม่มีกระจกกั้นเลย ก็จะมี hair wash conditioner hair wash กับ body wash ให้ก็มีแชมพูสบู่แชมพูบวก conditioner แล้วก็ข้างๆ กระจกใสบางๆกั้นไว้ก็เป็นสุขภัณฑ์ แล้วก็ข้างบนก็เป็นผ้าเช็ดตัว โอ้เดี๋ยวไปไหนกันเนี่ย
ไปดูสระว่ายน้ำทะเล
แล้วก็ทะเล
แล้วก็ทะเลชา
ใช่ไหม
มาเร็ว
ลิฟต์มายัง ลิฟต์มาแล้วเข้าเลยไปดูทะเลก่อนไปดูสระว่ายน้ำก่อนแต่ยังไม่เล่นนะร้อน เอาเดินไป
เรา ดูแล้ว
ไปเลยไปเลย
ไปดูทะเลก่อนเราไปดูว่าทะเลอยู่ไหน
ไปเลยทางนี้ ทางนี้
นี่เหรอ
นู้น
ฮะ
ไป อันนี้ก็เป็นห้องหนังสือปะ ก็เป็นห้องสมุดห้องนั่งเล่นอะไรอย่างนี้ เอามียิมด้วยเหรอ อ๋อยิม24 ชั่วโมงไหนเข้าไปดูหน่อยสิ อ๋อ อ๋อ โอ้เครื่องเล่นมาตรฐานมากเลย โอ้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 เล่นได้24 ชั่วโมงด้วยสุดยอด เปิด แล้วก็ ออกจากยิมมาด้านขวานี่ก็จะเป็นห้องอาหารของโรงแรม เป็นจุดที่เราจะมากินอาหารเช้าเหมือนกัน แล้วนี่ก็จะเป็นบาร์บิสบาร์ โอ้ทำสวยมาก ระวังสะดุดนะลูก
ทำไมอ่ะ
นี่ไงมันมีร่อง มันมีร่องอยู่นี่ไง
เอามานี่ เอามานี่ น้องถือเอง
ถือเองถือยังไง มานี่มานี่ป้าสอนให้ เนี่ยถ่ายตรงๆเล็งปลายกล้องเนี่ยไปที่สระว่ายน้ำเฮ้ยสระว่ายน้ำใช่ไหม น่าเล่นไหม
น่าเรียน
อยู่ริมหาดด้วยแล้วก็ถ่ายแผนไป
ไปถ่ายทะเลกัน
ไปถ่ายทะเลกันจับสองมือถือสองมือถือตรงๆ <laughs> อย่าแกว่งไปแกว่งมาสิเวียนหัว
ถ่ายนี่ไหมอ่ะถ่าย
โอ้ยถ่ายทำไมอ่ะเนี่ยทะเล
อยากถ่าย
แล้วก็นี่ก็คือทะเลหน้าโรงแรมเล่นไม่ได้ น้ำขึ้น ก็เนี่ยเดี๋ยวรอดูตอนเช้าน้ำลง แต่น่าจะลงได้เพราะมีทางลง
ใช่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ค่อยมาดูกันว่าน้ำลงไหมเดินหาด
กระโดดลงน้ำเลย
กระโดดลงน้ำเลยจมเลยทีนี้
ทำไมจมอ่ะ
พอนะสิพอนะสิ
ไม่มีชูชีพเหรอ ไม่มีชูชีพเหรอ
เขายังไม่เป่าเลยไง
ไปเล่นน้ำกันเถอะ
ไป let's go พอ เราจะไปไหนกัน
ไปกินข้าว
กินข้าวเช้าใช่ไหม
ใช่
โอเคเดี๋ยวเราตามพอไปดูกันเลยนะว่าข้าวเช้ามีอะไรบ้าง
โอเค
โอเค โอเค ไป let's go
แล้วเอามาให้เอา
ดูปากเลอะไป อ้าวว่าไงอร่อยไหมเราล่ะ
อร่อย
ชอบอะไรที่สุด
ชอบอะไรที่สุด
ไข่ดาว
ฮะ
ไข่ดาวกับซอส มะเขือเทศ
<laughs> กินอย่างอื่นบ้างไหม
การันตีคุณภาพไหม
ไง
เออด้วยน้องพอ
ด้วยไข่ดาวกับซอสมะเขือเทศ
<laughs> นี่ตั้ง
หมดจานแล้ว
เอาอีกไหมล่ะ
เนี่ย
เนี่ยหมดจานแล้ว
เอาอะไรอีก
เอาอีกไหมล่ะ เอาอะไรไส้กรอก
ไส้กรอก แล้วก็ไข่ดาวซอส
เอาไส้กรอกของแม่ได้ไหม
ไส้กรอกของป้าก็ได้
มะเขือ
น้ำผัก <laughs> บีทรูท
เพื่อสุขภาพมาชนชน
เออ อาชน เราจะสุขภาพดีไปด้วยกัน
กินให้หมดแก้วนะ
<laughs> มานี่ป้าทำไว้ให้ละมา
ไม่
นี่เลย
น้องจะเอาอันใหม่
อันใหม่เหรอ
ไม่เดี๋ยว
โอเคโอเค ทำเลย
อยากลอง
เออประกบกัน ลูกเกดใส่
ไม่ใช่ลูก วางไว้บนจานวางบนพื้น พอวางก่อนวาง อย่าวางบนพื้นดิ
เออพับไป เออ
จ้า
เยี่ยมไหมเยี่ยม
อ้าวเป็นไงพอ
เป็นยังไงบ้างลูก
สนุกมาก
สนุกไหม สนุกมากดีไหมโรงแรมนี้ดีไหม
ดี อยากมาเที่ยวอีกได้ไหม
อ๋ออยากมาเที่ยวอีกได้ไหมใช่ไหมครับ
ได้ ได้สิ
นี่ก็ ค่ะเดินทางกลับแล้วจ้ะแล้ววันหลังเราจะพาไปเที่ยวกันใหม่วันนี้ขอลาไปก่อน
จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะ
ใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้พอก็ไปเรียนเหมือนเดิม
ครั้งนี้ <laughs> บ๊ายบายครับทุกคน